สบทุกคนสบายดีทุกคนเด้อยินดีตอนรับเข้าซจอาเองล้านน้อยสาวลาานี่ทุกคนเปิดคลิปมาเมื่อนี้กายอยู่นาทุกคนเมื่อนี้หันจะมากู้เข่าทุกคนพอกับอ้เพิ่นได้มามัดมเมื่อเศร้านี่ตอนนี้เพิ่นกำมัดเรียบร้อยแล้วสําหรับตัวที่ยันเกี่ยวมือวันวันสู่กับวันประหัสนะทุกคนนี่สิมากู้เข่าขี่รถออกมาบางังนึงแแหละกับแม่มาหอดแล้วตอนนี้มาในกับมารอเก็บเข่า ปีเพิ่นเฮียได้ถือว่าได้ประมาณสองสามปั้นันนี้หนึ่งคันเป็นหนึ่งนี่ตงุตงตุงงัวลูนคนให้นี่ก็เรียกว่าอันนั้นเข่าก็เรียกว่าเฮียหลายได้มาเก็บเอาไปทุกคนไปเริ่มขนเข่ากันเลยพอเ็นถอยรถมาเรียบร้อยแล้วเฮียหลายเนาะวันนี้เนะานะมาทุกคนขนเข่าไปใส่รถป้า เต็มสุดขนาดเลยวันนี้เป็นเจนสล,ดนลนัดอีกละถือว่าหนักอยู่โอเคอยู่เอาสามเฟเอาสามโฟนพอ เมื่อนี้หันหนาสาวคนกับมาเกี่ยวนคนทั้งสามคนเลยกำลังเกีียวโอ้สองสามฟอนนี่คือว่านักแทะมาจัดเด้ะ พวงฟวนเข่าหนักเน็่เข่าถือว่าโอเคอยู่ มีเนวปิดหน้าวะคล<ะ>ายแล้อบอเจ้าหันนะบอมีแนวปิดหนาวะหน้าแดงวะอออบอมันสคายแล้ว่ะน้มือแรงนะมันขูดแต่บาจะีันหนาบอเลยพร้อ,อร <laughs> นันได้มาีตัวอบอคิวเหงแทกน้ำสาไปะ

ว่าสี่โมงยังระเดดยังหวานอยู่เนาะใกล้แล้วทุกคนใกล้สี่อันํำเร็จนาทีละใกล้สีได้รุ่นเป่าข่าวแล้วปีนี้สีได้จากเป่าปีกายนี่หันได้หาสิบสามเนาะทุกคนเป่าหาสิโล กระิเก็บนี่แหละเจ้าเตี้ยบ่ได้มาน้ำซ้ำเมือนี่ก็ว่านุ่งหุม่มไปละยังเม็ดเข่ายัางเข่าในอย่แต่ขาลอย นมันาไปกนี่บอกนี่อานารเธอไม่รู้เนัไ่เธอบอกม้เเที่ไเยีดขึ้นลงแบนีเราขึ้นลลขึ้นางหน้าก่อนะเออไี่เห็เไหมันสดได้หรอ มันเ็หุงมับสุกง่ายมันอร่อยกชเอาออกจับอกดังสจับอกันไมใ ขึ้นฮอนมก็แรงขางรถเน่ะอะออกมนีล้อไะไวะรอยลงขึ้นคือรถ่จักเะพุน่รถมันไปนาน่่าหนลรถออกปออวยถึนหลอก้าก้องเข่าอยู่เท่านั้ับไหมคัดาก็เห็นไ ป้าสองสี่ป้าปหมดแท้สวยตะก,กี้แบกข้าวซอยผู้สาวว้า <laughs> เอาให้หมูมฟังเด้เนาะ <laughs> แบกข้าวซอยผู้สาวว่ะ <laughs> ว่าคือไอตู้เลยอันว่าเรื่องสัตว์บุญเป้าคนละสมัยตะก,กี้ไก้สัตว์เออมันใกล้ไปบุญท่านวังอันไปอันนั่นคือจุดเดันข้าเจ,จ้าจุดไล่ลออกคนละ คีว่าเป็นสัตว์เก่งไปยืนเกะกะไปยืนเกะกะเป็นว่าเะลงยู่ในคลิปล่าสุดเลยสมัยตะกี้ได้ไปหันพั้นจุดไล่ออกคนละเจ้าของห้าจุดไล่ออกนะคีว่าสัตว์เก่งไปยืนเกะกะคนละโอ้ยมาลุ้นนำกันตะกุนุดนท่อนได้สีขาหรือบัวขาเพราะว่าด,ดินจากลมแน่ๆหนึ่งขันรถคาเนี่ยได้ขนเข้า ลงไม่ยู่วนะนั้นอ้าวประคาดอกดินกระแขงอยู่ลองมึงดูมดลมบอลมมาลุ้นกันบอลมดอกตี้พี่พ่อกบไปเอี้ยวไก่พูด ไยเด้อ้าต้นสักขงแท้เข่างามนว่าได้เห็นห้อนหหวอย่างนี้นปมื <laughs> อนี่คงแท้ลีนน่ะ แค่เปิดตืนทูแนเอวเมื่อยหลเศ้าเมื่อหลายเศร้านะมดุตัวนี้จะเป็นไฮสุดท้ายไฮสุดท้ายของอันเมื่อนีนแล้วเมื่อวืนต่อนคนควัเต็มรถละจิตวิกญารมากอยู่นะ่ทำพดคนฝนเดือ แม่ขนล,ลงทเวงอนต่อ 龙田海军被我打 บ้านแล้วทุกคนน,นเหลือหลายไฮเตอร์ดแม่นี่สําหรับมือนีก้ก็คือได้สองรหลดหลดทอนได้คันหนึง่งรถดตกต่อคันหนึง่งบายบายสองสอง,สองนิ้วพอสองนิ้วเมื่อคนข้าตตอแล้วทุกคนออาพอเมยมาลําหลังพุ่นเอี้ยวรถจักรยี่หุ่นทุกคนเลยเอายาง,ยางไปขึ้นไปทึ่งเทียงกันเลย ฮวนตอนนี้ก็พากันมาฮอ,น,อานืันแล้วจิมาขนเข่าลุงมกองเลยนี่คาน,นั่งกระเด็นมาเบิ่งว่าปีกายนี่กับปีนี้ยันกองได้ที่ง่ายกว่านกัน เด้มาแล้วหงมันน่ะคือปาวิดก,กองแบบสนามกีฬาหลักสิ่หกเนาะห้างนกห้างนกสะบะพี่ใส่ห้างนกกองแบบห้างนกกองแบบห้างนกเอากองมุกลูขี้ฟุูนมาไงไงใส่ปลาบิดปากในอันเนี้ยยังไหลยเลา ไม่พิงในี่คนกังนะนกอเากคนเบิดเอาหยุ่มน่มไปวะหนุ่มไปนี่ดี่นไหรู้ว่าพวหยาดพินน่ยิกตีก่อกคนยแค่นี

มีคันหนึ่งตอกน้อยไขรดีมาไทรดีเอาไทรดีมาะงสวนันมาเขยแบบอาอยู่เบี่ยงร้นเริแบบ่มล้เอาใจป้นะาใจบ้นมาที่นี่ยี่นี่ต่างนะ มือน่านลรโป้ตีนก่อนขึ้นรถเดี๋ยวตีนมานำว้าวได้หลายแเยนีเอ๊ะ<า>เ,เก็บข่ามุนข่าเฮียดีแม่เราหัาวอ่ะจ้าบอก,กอิศน,นาลเล้ไปสัน แต่ไมันเดีเวยวสูงจำอย่คิดว่าสิบเอาหัวเขาคอไม่จะยิย่ใส่ไ,ไปจะมาหา,หมาเมื่อระเบิฟุกเอเนาะเอาไปเยอะ ัปนอีซจอได้ตอนสูงไงยนตอนสูงน้องขบวนยังไงพราะแห่วาได้หกสิบหกสิน่วพวคอยเดากันเออมันาบวนแล้วยังอยู่ทงนาคนเนาะคิดว่ามีแต่สซนีสนอโอเคโอเคเครื่งหนึ่งเนคองโบวคร่องโอ้สัตนเออแม่เออยังให้ใหญ่ได้สามเล เออ,อได้ย่งสิม,มะทีพอได้เอามาเอาเลารถไปเล่ารถไปแล้วก็ปล่อ,อยมาให้ก่อนกได้เอามาท้ายูให้ดูไอีกตืมน ไปคนเข้าแม่เต้าไปไหมเต้าคนเข้าเนี่ยสถานที่ไปไว้ไปไวจอมคือเดือดหงายหอบว่าผิดคือทั้งขอบแม่กองเขาเพราะติดดูเครื่องการเลยท่านไข่ก้อไอหางปุ้ดีิเออมันกี้จอมเขอาจอมเขาเลยเอาเบิ้งวงบนข้างในย

เที่ยไปแม่ซอยแม่เจ้าน่ะเที่ยบเขียนไปซอยแม่เจ้าแม่บุษุนะ่ะขี่รถไปให้กันยังไปน้ำหนเจ้าวันนภาคค้างกับโบยัง,งนะต้องพากันมือรถนาะในตู้หยอกอามี่มันนี่หัวกักกักกักกะกม ไปแทมาลืมกดกล้องใช่ไหมฮะลืมกดกต้องเดาแต่าแม่่งทีเอีเดานะว่าจะได้ากเป่าปีนี้น้องคอมเมนต์มาบอกเลยเะจากเปล่าจะหาเบองเาคอมเมนต์กันแใครค่ดไวยถือว่าจากเป่าเปเราจะเป็นวยถือแล้วจะได้ยัง <im itation> เขาเปลือกเอาเอาเดี๋ยวซูมซูมห่วงเข่าให้พีเอฟซีไว้เพื่อเป็นการตัดสินใจหวงประมาณนี้เนาะเม็ดอ,อันนี้เข,าข้าความีนี่างเนาะเ้ากรบโปรงกัน ierte. ประมาณนี้แล้วก็มัดประมาณนั้นแล้วก็กล่องประมาณนั่นเนาะย <laughs> ี่เนี่ยยักษ์เตาปีนี้เต้งเตามาซอยเลยแม่ยิ้มให้กำลังใจมั้นดูนะอ๋อเฮงนอนเมียเดียวนะเตาเอ้ย เตี้ยกับยาขินซื้อมาได้แล้วกล่องสืงปมานี้เตี้เยเกินมาขาสั่นเตี้ยเอ้ยมื่อกี้นี่เห็นบอกกอนนะได้คลิปคลิปสัน่นไอ้โ้อไอ้ตั้งกล้องเอาไปตีเขาขอ้อคุณไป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 คำพูดเลยมั้ย กินยาเมื่อมือบ่ต้องอันนี้เป็นของโค้บ่เป็นของงัวไปของเจ้ามันลันจากเอาเม็ดออกแล้วกัไปไปแรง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 โอ้ไม่อย่างนี้บันนี่มุนวายแล้วบันนี่แบ่งทางให้คอยอีกอา้าว วุ oh. wow. Wow. ้นวายแหงแถวส่งขนของยังบบแล่อรถเท okay. แล้วรถเทแล้วทุกคนขาต่อมืออื่นสำหรับเมื่อนี้กคือขนได้สองรถโดนขนได้คันหนึ่งรถตอกๆคันหนึ่งว้าตอนนี้ก็โชดีคำละบรรยากาศนึงแรงตุ๊ดเตี้ยมานั่งถ่ายเรื่อย ค่ะแม่เมื่อกี้ที่พันปิ่นกล่องเข้าพุ่ง่าเอื้อไทยทันบ่